วันนี้เราจะใช้ดัมเบลในการ cardio กันนะคะ ซึ่งมีท่าทั้งหมดถึง 30 ท่าด้วยกันค่ะ ถือว่าท่าไม่ซ้ำเลยนะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 20 นาทีค่ะ แล้วก็ท่าพวกนี้นะคะ เราสามารถใช้ดัมเบลที่เราไหวได้เลยค่ะ อย่างวันนี้ดาวใช้อยู่ที่ 2 กิโลกรัมต่อข้างนะคะ ก็ถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปออกกำลังกายกันเลยค่ะ มาเริ่มออกกำลังกายกันเลยนะคะ ก็สำหรับท่าแรกของเราค่ะ เราถือดัมเบลอย่างนี้นะคะ แล้วก็เหวี่ยงลงไปขึ้นมาแบบนี้นะคะ อย่างวันนี้นะคะดาวแนะนำให้ใช้ดัมเบลที่ไม่ได้หนักเกินไป เพราะว่าถ้ามันหนักเกินไปปุ๊บเราจะทำแบบ cardio ไม่ได้นะคะ แนะนำแค่ประมาณ 1 1.5 2 ได้เลยนะคะ 2.5 ก็ยังไหวอยู่ค่ะ ได้ถึงประมาณ 3 ถ้าหนักกว่านั้นดาวกลัวว่ามันจะทำแบบไวขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะวันนี้เราอยาก cardio ค่ะ ไม่ได้ทำแบบช้าๆเนาะ ฉะนั้นใช้น้ำหนักเบาลงนิดนึงนะคะ เหวี่ยงขึ้นอย่างนี้นะคะ เราจะทำแค่ท่าละ 30 วิค่ะ แป๊บๆเอง เหวี่ยงฟึบ อันนี้ก็เป็นการ warm up ไปในตัวด้วย ต่อไปนะคะ เริ่มจากตรงนี้เปิดออกแล้วก็กลับมาอย่างนี้นะคะ ส่วนเท้าของเราค่ะ ย่ำอยู่กับที่ พร้อมหรือยัง ไปค่ะ กลับมา ออก ดึง ออกไป แล้วก็ดึง แบบนี้นะคะ เห็นไหม พอถ้าสมมติดัมเบลมันหนักตรงนี้เกินไปเนี่ย มันจะทำท่านี้ไม่ได้นะคะ แต่ถ้าใครที่แบบที่บ้านมีดัมเบลที่แบบมันหนักไปทั้งหมดเนี่ย ก็อาจจะใช้แค่ bodyweight รอบนี้ไปก่อนนะคะ เมื่อยเนาะท่านี้เห็นง่ายๆ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวดาวจะยกขึ้นมาซ้ายขวาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเริ่มจากต้นแขนของเราก่อนค่ะ ขึ้นมา 1 2 แบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ยกมาเลย 1 2 ค่ะ สลับกัน ท่านี้จะช่วยให้แขนของคุณกระชับนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีทั้งหมด 30 ท่าด้วยกัน ดาวจะเอาตั้งแต่ข้างบนลงมานะคะ ก็จะเริ่มจากพวกแขนก่อน แล้วก็อาจจะเป็นขา แล้วก็ไปที่หน้าท้องประมาณนี้เนาะ แต่ท่านึงเนี่ยมันใช้เวลาไวมาก เราจะไม่เบื่อเลยค่ะ มาสลับ สลับมา โอเค ทีนี้นะคะ เราจะแตะไปข้างๆนะคะ พร้อมกับ curl dumbbell curl แบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปเลย แท็บไว้นิดนึง ฮึบ ใครอยากกระโดดก็ทำได้เหมือนกันนะคะ ซ้ายขวาเลย ฮึบ 10 วิค่ะ ขึ้นมา ขึ้นมา ดีมาก โอเค ขาเรายังคีปอย่างนี้ไว้อยู่นะคะ รอบนี้เราจะเปิดต้นแขนของเราไปข้างๆแบบนี้นะคะ ถ้าสมมติรู้สึกว่ามันไวเกินไป คุณสามารถที่จะแท็บซ้ายขวาแบบนี้ได้เลย มา ทำตัวเด้งๆนิดนึงค่ะ ลงแค่ปลายเท้านะคะ ส้นเรา ลอยไว้ เพราะว่าเราอยากได้ความว่องไวค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราลงไปทั้งฝ่าเท้า เราจะก้าวช้านะคะ3 2 1สุดยอดค่ะ ต่อไปนะคะ แถบข้างหลังบ้าง ซ้ายขวา แบบนี้นะคะ เป็นไงบ้างตอนนี้ heart rate เราเริ่มขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ดีมากค่ะ ดึงแขนขึ้นค่ะ วันนี้จะเอาให้แบบเมื่อยทุกส่วนเลย speed หน่อย เพิ่มความไวค่ะ ตาเรามองไปที่พื้น ทำหลังให้ตรงนะคะ ก้ม 45 องศา หลังไม่แอน ดึงสะบักเข้าหากัน โอเค ทีนี้นะคะเรายัง tap ไปข้างหลังเหมือนเดิม แต่ว่ารอบนี้เราจะทำ tricep kick นะคะ จะโดนตรงนี้ก็คือต้นแขนหลังของเรานั่นเอง ทำทีละข้างดีกว่า มันจะได้โดน เริ่มจากฝั่งนี้กันก่อนนะคะ tricep stretch ค่ะ ไปข้างหลัง tricep kick back นะคะท่านี้ งอเข่าข้างนี้ไว้เล็กน้อย มือฝั่งนี้ค่ะ ยกดัมเบลค้างไว้นะคะ ทำให้ biceps ของเราได้ทำงานไปด้วย 10 วิค่ะ 3 2 1 โอเค ทีนี้เราสลับข้างกันนะคะ พร้อมหรือยัง เหมือนเดิม stretch กลับมา อย่างนี้นะคะ งอเข่าเล็กน้อย เกร็งหน้าท้อง แล้วก็ไปเลยค่ะ ตาเรามองที่จุดเดียวนะคะ อย่าล้ม balance ดีๆ เก็บค้างไว้ สุดยอดเลยท่านี้ ฝั่งนี้อย่าลืมนะคะ ยกค้างไว้ biceps ของเรา ต่อไปค่ะ butt kick กันบ้าง เมื่อกี้แค่ถอยใช่ไหมคะ รอบนี้ butt kick ค่ะ butt kick คือการเตะไปข้างหลังแบบนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เปิด เปิด อย่างนี้ค่ะ ส่วนความไว เอาที่ตัวเองไหวเลยนะคะ ถ้ารู้สึกมันไวไปแล้วก็ทำให้ช้าลงอย่างนี้ได้ ลงด้วยปลายเท้าเกร็งหน้าท้อง ตามองตรง ยกแขนขึ้นไว้ ท่านี้โดนในส่วนของหัวไหล่นะคะ 5 4 3 2 1 โอเคค่ะ เป็นไงบ้าง เริ่มเหนื่อยแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะยังท่า butt kick กันอยู่ค่ะ butt kick กันอยู่นะคะ รอบนี้ เราจะสอยขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ ท่าฮุกนะคะซ้ายขวา ข้างเดียวกัน ข้างเดียวกัน สอยขึ้นมา เก่งหน้าท้องไว้ตามองตรงนะคะ ท่านี้เราจะวางฝ่าเท้าเต็มก็ได้ ถ้าเราอยากให้มันไวขึ้น เราก็ทำให้มันไวขึ้นได้เหมือนกัน เขย่ง 7 6 5 4 3 2 1สุดยอดนะคะ เรายังไม่เสร็จนะคะ ไปในท่านี้อยู่ค่ะ แต่รอบนี้ขอก้มไป นิดหนึ่ง ตรงนี้ ดึง อย่างนี้นะคะ อยากทำข้างเดียวกันแบบนี้ก็ได้ ดึง สุดยอดค่ะท่านี้โดน ในส่วนของ หลังบน ดีมาก ตอนนี้เหงื่อมาแล้วนะคะ เสร็จไปแค่ไม่กี่ท่าเอง เรายังไม่ถึงครึ่งทางเลยตอนนี้ ดึงมาค่ะ ฮึบ ทีนี้เราจะดึงสองข้างนะคะ ดึงสองข้างขึ้นมาอย่างนี้ ส่วนขาเราค่ะอยู่แค่ที่เดียว พักขาแป๊บนะคะ ลงไปแล้วก็ดึงสองข้างขึ้นมา ดึงพร้อมกัน แบบนี้นะคะ เราจะดึงรัวนิดนึง ตาเรานะคะมองไปที่พื้น เก็บคอ เอียงตัว 45 องศานะคะ ดึงขึ้นมา เยี่ยมเลย อีกแค่10วิค่ะ อย่ายอมแพ้ วันนี้เราจะต้องคาร์ดิโอให้เหงื่อออกมาเยอะๆเลย ไม่ต้องออมแรงนะคะ โอ้โห สุดยอด ทีนี้เราต้องมาชกกันบ้างนะคะ เราจะมาชกกัน ฝั่งนี้ก่อน ชกกลับมานะคะ ชกกลับมา ฮึบ ฮึบ ชก ทีละข้าง หนักแน่นนะคะ เวลาชก พยายามชกไปที่เดียว เก่งหน้าท้องไว้เยอะ เพราะท่านี้นอกจากคุณจะได้ต้นแขนแล้วนะคะ คุณจะได้หน้าท้องด้วย หายใจออกตอนที่เราชกไปข้างหน้านะคะ ไม่ต้องกลั้นหายใจ เยี่ยมค่ะ มีดัมเบลแล้วทำให้ท่าง่ายๆ กลายเป็นท้าทายเลยถูกไหมคะต่อไปนะคะ สลับข้างกัน พร้อมหรือยัง ยกดัมเบลขึ้นมา ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะ ฮึบ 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 ต่อ ไป ไป อย่าลืมนะคะหายใจออกตอนชก 3 วิค่ะ โอเคนะคะต่อไป เราใกล้ถึงครึ่งทางแล้วนะคะต่อไปเราจะเป็นท่าที่เราจะมา เล่นต้นขานะคะเน้นขามากขึ้นเอาดัมเบลลองวางหนึ่งข้างนะคะแตะไปที่พื้นยกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ เวลาดึงขึ้นมาพยายามให้ติดตัวมากที่สุดนะคะ ขึ้นมา ฮึบฮึบอย่างนี้ เยี่ยมเลยขึ้นขึ้น2 step ขึ้นขึ้น ดึงแล้วก็ดันนะคะ ดึงแล้วก็ดันเยี่ยม เราจะทำท่า squat เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่ามัน burn ได้ดีมากเลยทุกคนรู้ไหมคะว่าการที่เราเล่น squat บ่อยๆนะคะมันเป็นการเล่นแบบที่เขาเรียกว่า compound movement ใช้ muscle หลายมัดนะคะในการทำท่านี้มันจะทำให้เราเนี่ยกล้ามเนื้อจะขึ้นไวนะคะแล้วก็ หลายคนเนี่ยเล่นขาเล่นหลัง ทำให้มีซิกแพคก็มีนะคะเพราะว่าระบบเผาผลาญเรามันจะดีขึ้นเวลาที่เรามีกล้ามเนื้อเยอะกินอะไรก็จะอ้วนยากขึ้นค่ะ ขึ้น อีกอย่างนะคะที่สำคัญเลย ก็คือเรื่องของการกินเนาะถึงแม้เราออกกำลังกายหนักแทบตายนะคะการกินเราไม่ได้มันก็เห็นผลช้าค่ะมีหลายคนในช่องบอกว่าเนี่ยออกกำลังกายตามก็ไม่ค่อยเห็นผลเลยเราอาจจะอยู่ที่การกินด้วยนะคะเอามือ ก็ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ การกินของเราสำคัญมากนะคะพยายาม ทานคลีนที่เหมาะกับรูปร่างของตัวเองนะคะอย่างรูปร่างของคนเราเนี่ยจะแบ่งได้ อยู่ที่3แบบ แบบหนึ่งก็คือคนที่ผอมค่ะแบบ2คนที่สมส่วนอยากลดนิดๆหน่อยๆตามเฉพาะจุดแบบ3คือคนที่ มีไขมันเยอะนะคะค่อนข้างอ้วน บางคนก็เลยแบบ3ก็ไปก็มี3บวกๆประมาณนี้ อันนี้นะคะเราต้องรู้ว่าหุ่นเราเป็นแบบไหนเพื่อปรับการทานให้เหมาะกับรูปร่างของตัวเองถ้าไม่รู้ไม่เป็นไรนะคะ add ไลน์มาได้เดี๋ยวจะช่วยประเมินให้ค่ะฟรีนะคะที่ LINE @Fit Kab Dao เหมือนชื่อช่องเลยใส่ at ไปข้างหน้านะคะแล้วก็บอกว่าสนใจประเมินหุ่นแบบนี้เนาะเดี๋ยวโค้ชจะประเมินให้นะฟรีโอเคเสร็จแล้วไปไหนต่อ เราจะทำท่าซูโม่1 2 3เสร็จปุ๊บเหวี่ยงขึ้นมาลง1 2 3เหวี่ยง เยี่ยม2 3ไว้นิดนึงนะคะ1 2 3ขึ้นมา pause 1 2 3ฮู้สุดยอด ใครบอกว่าทำออกกำลังกายที่บ้านไม่เหนื่อย ให้มาลองคลิปนี้ 3 2 3 ขึ้น สุดยอดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะแตะที่ซ้ายขวาแบบนี้นะคะ จับไว้ที่อันเดียวอยู่นะ เรายังอยู่ในเซตของขาอยู่ พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วไปเลยค่ะ แตะซ้ายขวา ท่านี้เห็นง่ายๆนะคะ ลองทำไวขึ้น ซ้ายขวาไวขึ้น ให้ได้ใช้กล้ามเนื้อต้นขาของเรา ก้นของเรา อดทนไว้นะคะ ต่ำไว้อย่าขึ้นมา นี่มีคนจะอยากขึ้นมาแล้ว ต่ำไว้ ห้ามลุกขึ้น ห้ามลุกขึ้น ต่ำไว้ก่อน ทำช้าๆไม่เป็นไร อย่าลุกขึ้น 4 3 2 1 เก่งมากค่ะ ขึ้นมานะคะ ต่อไปเรายังอยู่ในต้นขากันอยู่ค่ะ มา เอา2อันนะคะ ลงไป 1 ขึ้น เตะ เตะข้างหลังอย่างนี้นะคะ อยากเตะหรือเหวี่ยงขึ้นมาอย่างนี้ก็ได้ ถ้าใครที่เตะแล้วจะเซ ขึ้น เตะ เตะ เป็นท่า ทั้ง deadlift แล้วก็ booty lift ไปในท่าเดียวกันนะคะ 2 in 1 ขึ้นมา สุดยอดไปเลย 5 วิ สุดยอดค่ะ ว้าย เซเซเห็นไหม ต่อไปนะคะ ไปท่า reverse lunge reverse lunge เฉยๆ ไม่ได้ ต้องดึงแขนขึ้นมาด้วย reverse ดึง reverse ดึง เราพยายามให้มันได้ทุกส่วนนะคะ เพราะวันนี้เราอยากคาร์ดิโอ ลดไขมันทั่วร่าง firm ทั่วร่าง ทุกท่าเลย เราจะเอาเป็นแบบท่าที่ได้ทำหลายๆกล้ามเนื้อหลายๆส่วน เหมาะกับคนที่อยากออกแต่ว่าไม่ค่อยมีเวลานะคะ ทำตามคลิปนี้ 20 นาทีจบ แค่นี้ก็ weight ได้ทุกส่วนแล้ว save ไว้เป็น favorite มาออกบ่อยๆนะคะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ขากันไปเยอะแล้วเนาะ อยากได้หน้าท้องกันใช่ไหมคะ เดี๋ยวเน้นหน้าท้องให้ หน้าท้องแรกนะคะ ยกขึ้นมา จากนั้น ดันเข่า ดึงเข่าขึ้นมาค่ะ เป็นท่า ab crunch การที่เราจะทำ sit up ได้แบบไม่เจ็บหลังนั่นเองนะคะ ท่านี้ วันนี้จะเน้นให้ทั้งหน้าท้องหน้า หน้าท้องข้างๆ ก็หน้าท้องล่างด้วยนะคะ ฮึบ ฮึบเหงื่อชุ่มเลยตอนนี้ ขนาดเปิดแอร์ คาร์ดิโอจริงๆนะ ใครที่ใส่สมาร์ทวอชออกตามคลิปนี้นะคะ คอมเมนต์บอกดาวหน่อยว่าได้ heart rate เท่าไหร่ burn ไปเท่าไหร่ อยากรู้ค่ะ มาต่อไป ab twist นะคะ ab twist นะคะ ซ้ายขวา เหงื่อสุดยอด ตอนนี้เปียกเหมือนเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ab twist ค่ะ ซ้ายขวา ใครกระโดดไม่ได้ แค่เขย่งซ้ายขวาแบบนี้ได้เลย 10 วิค่ะ 5 4 3 2 1 Oh my god เหงื่อไหลเหมือนน้ำก๊อกเลย รู้สึกดีไหมคะต่อไปนะคะ เราจะทำท่าหน้าท้องกันอยู่นะคะ ดึงขาขึ้นมา สลับไปเลยซ้ายขวา knee drive knee twist นะคะท่านี้ ถือดัมเบลไว้ เยี่ยมค่ะ สุดยอดไปเลย ท่านี้ยัง เหนื่อยน้อยอยู่นะ เหนื่อยน้อยอยู่นะท่านี้ ขึ้นมา ฮึบ โอเคต่อไปนะคะเราจะเตะหน้าสลับซ้ายขวากันนี้นะคะโดยที่เราจะก้าวไปข้างหน้าจะได้เตะได้ง่ายขึ้นก็ถอยขามา ตอนเตะนะคะขอให้ดันดัมเบลออกไปด้วย ได้หน้าอก ต้นแขนไปพร้อมๆกันเห็นไหมคะวันนี้เราเน้นประหยัดเวลาให้มันได้ทุกส่วน แขนเราห้ามอยู่เฉยๆทุกอย่างต้องเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาฮึบ เตะสูงๆไม่เอาต่ำเตะขึ้นมา เฮ้ยโอเคเก่งมากเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะหน้าท้องกันต่อหน้าท้องข้างๆบ้าง นี่นะคะ ข้างๆนะคะตรงนี้ถือไว้ทีละข้าง อยากให้ไวขึ้น ก็สามารถดึงขาขึ้นมาไวขึ้นมาได้ ใครเป็นมือใหม่นะคะทำช้าลงได้ ใครมือใหม่ออกตามคลิปนี้ถือว่าคุณเจ๋งมากเพราะว่าใช้เวทด้วย5 4 3 2 1สุดยอด ต่อไปสลับข้างกันนะคะ พร้อมหรือยังเสร็จท่านี้เราไปบนเสื่อแล้ว เน้นหน้าท้องล่างให้นะคะ ไปค่ะ ดึงขาขึ้นมา ดึงขึ้นมา หนักเข้าใจแต่เราต้องดึงขึ้น ท้องไว้อยากได้หุ่นสวยๆนะคะเราต้องสู้หน่อย อันนี้ขนาดเทรนเนอร์ยังไม่ค่อยไหวเลยนะคะท่านี้ แต่เราต้องสู้ไปด้วยกัน โอเค ให้นอนแล้วนอนลงไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ คนที่เป็นมือใหม่ขึ้นมาแค่นี้พอ ก็ลงไป ขึ้นแค่นี้พอ ใครที่เก่งแล้วค่ะ ขึ้นมาแตะที่เสื่อแล้วก็ลงไป เท้าจิกไว้ เอาส้นจิกไว้ เปิด เข่าให้เราลอดเข้าไปได้ ใช้หน้าท้องนะคะในการยกตัวขึ้นมา คออย่าเกร็งค่ะ แขนไม่ต้องเหวี่ยงนะคะ ให้ขึ้นมา ดัมเบลตรงนี้จะช่วยให้เราทำครันช์ได้ท้าทายมากขึ้นนะคะ สุดยอด เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ลงไปต่อ ทีนี้นะคะ เราจะดึงขาเข้ามาอย่างนี้ค่ะ แต่ถ้าใครที่อยากให้มันยากขึ้นนะคะ ยกขึ้น แล้วก็เตะเป็นไบซิเคิลได้เลย เวอร์ชันง่ายก็คือขาไม่ลอยค่ะ เวอร์ชันยากคือลุกขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วก็เตะสลับ สู้ๆมา วันนี้ 20 นาทีเอง ทำได้สิ ทำไมจะไม่ได้ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 โอ้โห เก่งมากค่ะ โอ้ท่านี้น่าท้อง burn สุดๆเลยอะต่อไปนะคะ ท่าสุดท้ายของเราแล้ว เราจะทำท่า V hold นะคะ ท่านี้ ก็คือโฮไว้อย่างนี้เลย แค่นี้นะคะ 30 วินาทีค่ะ เป็นไง ท่านี้ปราบเซียนดีมาก 20 วินะคะ โฮไว้ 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 อีก 15 วิค่ะ โอ้โห สุดยอดไปเลย อย่าเอาขาลง ขาลงต่ำได้นะคะ พับขาอย่างนี้ได้ แต่ห้ามเอาลง ห้ามเอาขาลงพื้นเด็ดขาด ยกไว้ ยกไว้ 5 4 3 2 1 สุดยอด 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 มายื่น พายื่นหน้าท้องนิดนึงนะคะ ตอนนี้เหงื่อคือเป็น วงบนเสื่อเลยทุกคน เก่งมากนะคะวันนี้ 20 วินาทีผ่านไปแบบไวมากนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ไว้นะคะ subscribe ไว้นะคะ <laughs> เริ่มพูดมั่วแล้วอ่ะ subscribe ไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมี คลิปอื่นๆนะคะ แนวนี้มาอีกเยอะเลย ถ้าใครชอบคลิปนี้ คอมเมนต์ให้เรานิดนึง เพราะว่าถ้ามีคนคอมเมนต์ไม่เยอะดาวไม่มีกำลังใจในการทำคลิปเราพูดจริงๆนะ ถ้ามีคนคอมเมนต์เยอะดาวก็มีแรงมาอัดให้นะคะ เป็นคลิปใหม่ๆ ที่ทุกคนสามารถทำตามได้ฟรีบน YouTube ตรงนี้ ก็คอมเมนต์ให้ดาวนิดนึงนะคะ ใครทำจบนะ แล้วก็สำหรับคนที่อยากประเมินหุ่นค่ะ ประเมินหุ่นได้ที่ LINE @Fit Kab Dao เลยนะคะ จะได้ปรับการทานแล้วก็ออกไปตามคลิปพวกนี้มันจะได้เห็นผลมากขึ้นที่ @Fit Kab Dao หรือว่าดูใต้คอมเมนต์ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะปักเป็นลิงก์ให้ไปประเมินหุ่นฟรีนะคะ โอเค เสร็จแล้วค่ะวันนี้ เป็นไง ไม่ค่อยเมื่อยเลยเนาะ แต่เหงื่อเยอะมากค่ะ หวังว่าคุณจะชอบค่ะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย